สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ เป็นการดูดวงความรักในช่วงเดือนตุลาคม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ย้ำเหมือนเดิมก่อนนะคะ ว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะ เป็น general reading นะคะเป็นดวงทั่วไปเป็นพลังงานรวม อาจจะสลับกันได้ไพ่เป็น vice versa ระหว่างคุณกับเขา ดูแล้วรู้สึกตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลยก็ขึ้นได้นะคะ ก็มารับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ เพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่อยากให้อินให้เครียดกับมันเยอะนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ อยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า เราจะมาคาดหวังให้ชาวธาตุดินทุกคนมีชีวิตรักแบบนี้มันแน่นอนนะคะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวธาตุดินในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งดาบ The Star สองดาบ ห้าเหรียญ คิงเหรียญ สองไม้ อัศวินเหรียญ สามเหรียญ อัศวินไม้ Strength โอเคมองว่ามัน ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่าง เลือกเส้นทางบางเส้นทางแล้วนะคะสองดาบสองไม้ นะคะ เราจะไม่สามารถที่จะก้ำกึ่ง หรือว่าเราจะไม่สามารถที่จะลังเลใจได้อีกต่อไป โอเค เข้าใจว่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะเวลานี้เนี่ยนะคะ เป็นคนสองคนที่ ดูดีมีดีกันไปคนละแบบนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่า จะใช้ชีวิตเราสองสามคนแบบนี้ต่อไปไม่ได้หรอกนะคะ แต่มันจะมีคนหนึ่งที่คุณเลือกแล้วล่ะว่าคุณจะไปต่อกับเขาเพราะเห็นพัฒนาการอยู่ตรงนี้ละ แต่ว่า ยังไงอะความรู้สึกที่แอนได้ตอนนี้จากไพ่มันค่อนข้างอึดอัดเหมือนใจไม่ได้อยากเลือก แต่มันจำเป็นต้องเลือก ใจไม่ได้อยากตัด แต่มันจำเป็นต้องตัดอะนะคะ เพราะว่า คุณรู้ดีว่ามันไปต่อแบบนี้มันไปไม่ได้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การเลือกของคุณในครั้งนี้มันเป็นการเลือกที่ เหมือนกับ จำใจอะเหมือนจำใจที่จะต้องตัด เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงต่อ ทำไมมัน ค่อนข้างจะอึดอัดนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยว มันเป็นความรักในแบบที่ โอเค คุณรู้อะว่าความจริงแล้วอะความสัมพันธ์เนี้ยมันคุณรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าความสัมพันธ์ที่คุณเริ่มเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่าเหมือนกับมันห้ามไม่ได้เขา เหมือนเขาเข้ามาทำดีกับเราหรือคุณไปทำดีกับเขาหรือมันเป็นเรื่องของ คุณกับเขาเจอกันในสถานการณ์ที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันแล้วมันเป็นความผูกพันขึ้นมานะคะแต่ตัวเราอ่ะเหมือนว่ามีใครอยู่แล้วอ่ะ นะคะเหมือนคุณมีคนที่ คบหาด้วยอยู่แล้วหรือมีคนที่คุณจริงจังด้วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้หรอกนะคะยังไงมันก็ไปต่อไกลกว่านี้ไม่ได้แต่ว่าความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่ห้ามกันยากแบบเนี้ยนะคะพอมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเนี่ยมันดึงกลับมาค่อนข้างยากนะคะคุณกับเขาก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่เนี่ยเห็นไหมมันได้ไม่คุ้มเสีย กลายเป็นว่าพอรักกันแล้วเสียใจมากกว่าตอนที่ไม่รักกัน นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณรู้ดีว่า ยิ่งคุณรู้สึกดีกับเขามากแค่ไหนถึงวันที่มันจบมันจะยิ่งเจ็บมากเท่านั้นนะ แล้วความรู้สึกที่คนคนนี้มีต่อคุณล่ะคะ เขาชอบคุณจริงๆอ่ะ เขารู้ดีว่า วันหนึ่ง มันต้องจบ เหมือนเขายอมคุณมากๆเลยนะ เขายอมทุกอย่างแล้วอ่ะ เขารู้ดีว่าสุดท้ายแล้วเขาจะอาจจะไม่ถูกเลือกเขารู้ดีว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะต้องกลับไปหาคนของคุณหรือว่าคุณก็ต้องกลับไปมีชีวิตของคุณกลับไปหาคนที่คุณรักแต่ตัวเขาอ่ะคือเหมือนเขารักคุณจริงๆเขาชอบคุณจริงๆทั้งที่เขารู้ดีว่า เขาไม่มีอะไรที่จะสู้ได้หรือว่าเขาไม่มีอะไรที่จะเทียบกับอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยอะนะคะเขามีแต่ใจมีแต่ความรู้สึกแต่ว่าเขาไม่มีสถานะไม่มีอะไรเลยนะคะถามว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเขา มันเป็นเรื่องของความ ผิดที่ผิดเวลาละกันเนาะมันเป็นเรื่องของ คุณกับเขามันเหมือนมีกรรมด้วยกันมา ได้เจอกันได้รักกันแต่มันไม่ได้ครอบครองอะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปคะ ชีวิตยังต้องไปต่อ นะคะ ชีวิตยังต้องไปต่อ หน้าที่การงานก็ยังต้องทำต่อ ส่วนความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ มัน ถ้าคุณยื้อนะ ถ้าคุณยื้อต่อไป บอกเลยว่ามันมีแต่จะยิ่งทำให้ทุกฝ่ายเจ็บปวด นะคะ ความสัมพันธ์นี้แอนมองว่า Chariot กับ Temperance ตรงนี้คือพยายามที่จะตัดใจจากการหลายทีแล้วนะ พยายามที่จะ ปรับที่จะเปลี่ยนที่จะ ทำให้มันแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่มันก็เป็นไปไม่ได้อะค่ะ นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมือนคนที่ใช่ในวันที่ผิดอะ เจอคนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเขาเป็นอะไรที่คลิกกับเรามากๆ แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้ มันได้แต่ เงียบ ได้แต่เก็บ ได้แต่เป็นความลับกันอยู่แบบเนี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำไพ่ดีกว่าเนาะ เด็กถือไม้ เจ็ดดาบ The Sun โอเค มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต มันเป็นเรื่องของเวลา มันเป็นเรื่องของการที่อย่างที่บอกคุณสองคนเหมือนมีกรรมด้วยกันมานะคะ แล้วมาเจอกันในเวลาที่มันไม่ใช่ แล้วเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ยังไงดี คือคุณ ความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ มัน มีค่า แต่ว่ามันไม่มีความหมายค่ะ มีค่าสำหรับคุณทั้งสองคน แต่มันจะไม่มีความหมายในชีวิตต่างฝ่ายต่างไม่มีสถานะในกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยากให้คุณรู้ว่าความสุขที่คุณได้ในตอนนี้ มันกำลังแลกมากับความทุกข์ใจของใครอีกคนนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณ เป็นคนของเรา หรือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เราดึงเขาเข้ามา หรือเขาดึงเราเข้าไป ในความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของเวลาที่เมื่อถึงเวลาเจอต้องเจอ เมื่อถึงเวลาจากต้องจากมันเลี่ยงไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้รู้ว่าความชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญ นะคะ การที่ความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่ได้เป็นผลดีกับใคร และเราไม่อยากให้คุณยื้อ หรือเราไม่อยากให้คุณรั้งนะคะ ไม่อยากให้ใครสักคนนึงมาเสียเวลาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ อยู่แบบนี้นะคะ ชาวธาตุดิน โอเค อย่างไรก็ดีนะคะ เอาใจช่วยทุกฝ่ายเลย และนี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีนั่นแหละ เป็นดวงทั่วไปเนาะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ